ธนกร สินเกษม นายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ จะพูดในแง่ของเศรษฐกิจนะครับสำหรับเดือนกรกฎาคม 2553 เศรษฐกิจเนี่ยมันก็ต้องอิงกับการเมืองนะครับถ้าไม่ว่าประเทศไหนก็แล้วแต่ ถ้าการเมืองไม่นิ่งเนี่ยเศรษฐกิจ ก็แย่ไปตามๆกันนะครับ ประเทศไทยเราก็ต้องบอบช้ำจากการเมืองที่ผ่านมาตอนนี้เศรษฐกิจของเราเนี่ยอยู่ในภาวะเศรษฐกิจเป็นภาวะที่เรียกว่าภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดีนะครับ ก็คือตอนนี้เราจะต้องฟื้นฟูเศรษฐกิจมากมายนะครับ ตัวแรกที่เราดูเนี่ยก็คือเรื่องของการเงินของประเทศก่อน ตอนนี้ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นสีในเรือนวินาศนะครับในดวงเมืองของประเทศไทยเนี่ยดาวสีในเรือนวินาศการเงินของประเทศไทยเราก็ยังไม่ดีนะครับ แล้วก็ดาวจันทร์ที่เป็นการีก็ไปอยู่เรือนกดุมภะ เรือนของเรือนเงิน ก็จะทำให้การเงินของเราเนี่ยช่วงนี้จะติดขัดเยอะนะฮะก็ต้อง ประชาชนก็ต้อง ระมัดระวังในการใช้จ่ายเงินนะครับ ก็ต้องใช้เงินกันอย่างมีคุณค่าที่สุดนะครับ ในด้านของเศรษฐกิจทั่วไปนะครับในด้านของตอนนี้ ดาวเสาร์เนี่ยเป็นเดชก็หมายถึงว่ารัฐบาลก็คงจะมีโครงการต่างๆไปลงที่ภาคเกษตรเยอะนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายที่ดาวเสาร์เนี่ยจรมาอยู่ในเรือนอริของดวงเมือง ก็ทำให้โครงการต่างๆที่รัฐบาลเนี่ยนำเสนอให้ประชาชนต่างๆเนี่ยมันอาจจะ ยังสะดุดไม่ได้ผลนะฮะ ก็เป็นผลมาจากมันต่อเนื่องมาจากเรื่องของการเมือง ก็คือยังไม่ได้ผลนะครับก็คือก็ลงใช้เวลานิดหนึ่งของด้านภาคการเกษตร อีกเรื่องหนึ่งเรื่องทั่วไปนั้นในส่วนที่ดีนะครับก็มีดาวอาทิตย์เนี่ย ดาวอาทิตย์ตอนนี้มันเป็นมนตรีนะครับหมายถึงว่าราคาทองคำเนี่ยก็โอเคนะฮะราคาทองคำนี่ก็ไปได้นะครับ ใครที่จะเก็งกำไรเกี่ยวเรื่องของทองคำก็ใช้ได้ร้านทองร้านอะไรก็ยังไปได้ดีอยู่เพราะดาวอาทิตย์เป็นมนตรีอาทิตย์คือทองคำนะครับและดาวอาทิตย์ก็คือเป็นพวกไอทีธุรกิจไอทีเนี่ยยังไปได้นะครับ ธุรกิจด้านของอินเทอร์เน็ตธุรกิจของด้านคอมพิวเตอร์อะไรเนี่ยมันก็ยังไปได้ดีอยู่ ในแง่ต่อไปนะครับก็คือในด้านของดาวจันทร์ปีนี้ดาวจันทร์เป็นกาลีนะครับก็คือ ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของทางน้ำอะไรก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ พวกที่ทำการประมงก็อาจจะไม่ได้ผลนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ซึ่งอันนี้ก็ต้องไปเดี๋ยวก็คงไปเกี่ยวเนื่องกับ บางตัวของสังคมต่างๆหรือว่าการที่ การประมงไม่ได้ผลนั้นก็อาจมีภัยธรรมชาตินะครับก็ทำให้มีปัญหาเพราะฉะนั้นใครที่ ทำการประมงอยู่ก็ต้อง ระมัดระวังและอดทนหน่อยนะครับ นี่ก็คือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งดาวเสาร์เนี่ยมันก็คือพวกอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะเป็นพวกอสังหาริมทรัพย์นะครับ การจัดทำบ้านจัดสรรต่างๆอะไรเนี่ยขณะนี้ดาวเสาร์มันเป็นเดชก็คือพยายามที่จะทำกันนะฮะแต่ว่ามันอยู่เรือนอริ ก็น่าเสียดายที่ดาวเสาร์มันจะอยู่ในเรือนอริเนี่ยมันก็ทำให้ ผู้ที่ทำกิจการอสังหาริมทรัพย์ยังไม่ดีนะครับ ก็ต้องรออีกสักระยะหนึ่งเพราะ ในเมื่อประชาชนการเงินไม่ดีเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเอาเงินที่ไหนไปซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับ ก็ทางด้านเศรษฐกิจก็มีเท่านี้ก็ขอติดตาม เศรษฐกิจของประเทศเราในเดือนต่อไปครับ